หยุดหาได้เลยครับ นี่คือ Rare Item ตัวจริง ที่ตลาดตามหากันให้ควัก พบกับ Mercedes-Benz GLC 220d 4MATIC Coupe AMG Dynamic โฉม Facelift ปี 2020 ที่สุดของความหล่อที่รวมทุกสเปคในฝันไว้ในคันเดียว คันนี้พิเศษตรงที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วน ดูแลง่าย ทนทาน และประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ มาในบอดี้คูเป้ หลังคาลาดทรงสปอร์ต ที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ไฮไลท์เด็ดคือภายใน เบาะหนังสีแดงสลับดำ two-tone ตัดกับตัวรถสีขาว สปอร์ตจัดจ้าน ลงตัวที่สุด รถมือเดียวออกศูนย์ Benz Thailand ประวัติใสสะอาด เข้าศูนย์ทุกระยะ ตรวจสอบได้100%เลขไมล์90,000 กิโลเมตร สภาพสวยกริบเหมือนป้ายแดง ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ออปชั่นรุ่นท็อปจัดเต็ม ไฟหน้า multi-beam LED โฉมใหม่ หลังคาซันรูฟ และหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ทันสมัย พร้อมขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC มั่นใจทุกเส้นทาง ราคาเสนอขายเพียง 249,000 บาท เครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ออกรถง่าย ดอกเบี้ยพิเศษ สเปคเทพ ดีเซล เบาะแดง Facelift แบบนี้ นาน ๆ จะหลุดมาทีครับ รีบติดต่อเราด่วน ใครไวกว่าได้ครอบครองความเท่คันนี้ไป